บุญสิพาเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปเวินเวินเด้อ อย่ามัวเพลินแต่อยากได้ทำไว้นั่นแน่บุญ คันแม่นตกนรกบุญสิยกเฮาหนี คันแม่นตกอเวจีบุญสิพาให้เฮามุม บุญสิโจมเฮาขึ้นเมืองสวรรค์ไปสันสีสู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นมวลเขาว่าเครื่องกิน ฮักษาศีลกินทานให้เชื่อความพุทโธเจ้าหอม เพิ่นว่าบุญว่าออกเป็นเงาคือแว่นสีปองให้เฮาได้ท่องเที่ยว
วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง